สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาถ่ายคลิปอัปเดตให้ดูในสวนนะคะ วันนี้หิมะตกนะคะ หิมะน้ำแข็งเนาะวันนี้มันเป็นก้อนเหมือนน้ำแข็งเหมือนเป็นลูกเห็บเลยนะคะ ก่อนที่จะไปชมกันอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ ไปชมกันเลยจ้า เรามาถ่ายอัปเดตให้ไว้ดูเนาะถ่ายบันทึกไว้ดูนะคะ ถ่ายไว้ดูตัวเองแล้วแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะคะ ดูน้ำแข็งสิคะ ดูก้อนหิมะนะคะ วันนี้มันเป็นหิมะน้ำแข็งตกนะคะเป็นก้อนใหญ่มากเลย โอ้ น้ำแข็งตกค่ะ เต็มสวนเลยนะคะ หิมะตกวันนี้เนี่ยเดินดูหน่อยสิ ต้นกระเทียมป่าเราจะรอดไหม หิมะตกผิดฤดูแล้วนะเนี่ย ดูเม็ดเขานะคะ ใหญ่มากเลย โห ดูผักกาดหินเราออกมาตาก แดดตากลมโดนหิมะไปด้วย นี่จะรอดไหมคอยดูนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอาทิตย์ที่แล้วร้อนนะร้อนจนถึงสิบเจ็ดยี่สิบองศา มาอาทิตย์นี้ ก้อนน้ำแข็งร่วง อากาศแปรปรวนมากนะคะอังกฤษ โอ้โหดูกระถางนี้ ดูกระถางนี้นะคะ <laughs> ก้อนน้ำแข็งลงกระถางเลย ดูน้ำแข็งนะคะ นี่ น้ำแข็งเราเยอะแยะไปหมดเลย ผักเราจะรอดไหมคะ ดูนู่นกระเทียมเรานะคะที่เราทำแปลงทำร่องกระเทียม เจอน้ำแข็งหมดเลยนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะมาถ่ายสภาพอากาศเนาะ มาถ่ายสภาพอากาศ ที่ประเทศเราให้ดูนะคะ ถ่ายบันทึกไว้ดูเองแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆดูนะคะ ตามกระถางต่างๆก็จะมีแต่ก้อนหินก้อนน้ำแข็งนะคะ มีแต่ก้อนน้ำแข็งเต็มไปหมดเลย เขาเพิ่งตกเมื่อเช้านะคะเมื่อคืนถึงเมื่อเช้าตกทั้งคืนเลยวันนี้ สภาพน้ำแข็ง โอ้ เป็นเหมือนเม็ดสาคูเลย <laughs> หนาวนะคะ ออกมาเสียงเราก็ยังไม่หายดีเนาะ เสียง เรายังหนาวอยู่เลยนะคะ ทั่วไปเลยนะคะ ทั่วทั้งสวนเลย ดูสวนเรา ดูต้นกล้วยเรา ดูต้นกล้วยกับต้นไม้เรานะคะ ต้นกล้วยกับต้นพลัม มีแต่ก้อนน้ำแข็ง ให้ดูก้อนน้ำแข็งนะคะ ดูต้นอันนี้ผักเสี้ยนฝรั่ง ว่าจะเก็บแล้วนะ เดี๋ยวค่อยเก็บนะคะเนี่ย เดี๋ยวให้ว่าจะรอฝนเที่ยวนี้แล้วค่อยเก็บ เจอก้อนน้ำแข็งก่อน ต้นสูงแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ได้เก็บผักเสี้ยนฝรั่งดองแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูในสวนเนาะ ในใน greenhouse ดูใน greenhouse นะคะว่า สภาพเป็นยังไง greenhouse เรา greenhouse เราสภาพเป็นไงเอ่ย greenhouse เรายังสภาพดีอยู่เนาะ ยังไม่ได้เอาผักออกไปเยอะ แต่ก็มีต้นเฉานะคะ ยังมีต้นเฉาอยู่นะ กระถางนี้เฉา ทางนี้เฉานะคะ อุ้ยกระถางนี้ก็เฉา ยังมีเฉามั่งนะคะ ยังไม่วันนี้ไม่เปิดนะ กลัวเขาหนาว หนาวจัด ปล่อยเขาก่อน นี่ยังคลุม ยังปิดฝาไว้นะคะ กลัวเขาหนาวจัด คะน้าไม่เป็นไรนะคะน้ากับประกาศเห็นเขาทนหิมะ ไม่เป็นไรนะคะ ผักพวกนี้ไม่เป็นไร อยู่ในร่มด้วยยิ่งโอเคเลยนะคะ แต่ข้างนอกเนี่ยน่ากลัวมากเลยหนาวจัด ผักใบบัวบกเราก็ยังไม่เป็นไรนะคะ ได้เอาออกไป ข้างนอกเรานี่สิ ข้างนอกเรานี่น่ากลัวอ้าว แดดออก อู้ นกพิราบตัวนี้ตัวโตจัง นกพิราบ นกบ้านนี้เขาจะเลี้ยง บ้านนี้ก็จะมีที่ ให้นก อันนี้ที่อาหารนกนะคะ นกพิราบเข้ามา มาทุกเช้าเลยเสียงนกพิราบร้อง วางรังไว้ตรงไหนไม่รู้ เขาวางไข่นะช่วงนี้ อันนี้ นกเล็กนกน้อยบ้านนี้เขาจะแขวนอาหารนกไว้ สามสี่ที่นะนกก็จะมากองอยู่ตรงนี้ตน ทุกวันนะคะ ที่เห็นขาวๆมีแต่ก้อนหิมะนะคะก้อนน้ำแข็ง แดดออกนิดนึง แต่ก้อนน้ำแข็ง ก้อนน้ำแข็งนะคะ นี่น้ำแข็งเต็มไปหมดเลย น้ำแข็งเต็มทั่วไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เรา ขอบคุณทุก subscribe นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ